สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เก็บตกควันหลงประเด็นหลังเกมที่แมนซิตี้บุกเสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 พร้อมกับไม่ชนะเกมเยือน 6 นัดติด จากผลเสมอในเกมดังกล่าวทำให้โอกาสการลุ้นป้องกันแชมป์ของพวกเขายากขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือประเด็นควันหลงที่น่าสนใจหลังเกม เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก เกมรับยังคงมีปัญหา ความเปราะบางในแนวรับยังคงเป็นปัญหาที่แมนซิตี้แก้ไม่ตกตลอด 7 เกมที่ไร้ชัยชนะก่อนหน้านี้ พวกเขาเสียประตูไปถึง 19 ลูกเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งทำให้เป๊ป กูเดลล่าต้องทดลองแนวรับของเขาเป็นว่าเล่นเลย และความเปราะบางนั้นปรากฏให้เห็นอีกครั้งที่เซลเฮิร์ตพาร์ค นาธานอาเก้ มาเนโอคันจี และจอห์นสโตนต่างเจ็บและไม่มีชื่อในเกมนี้ โดยที่ยอชโก กวาดิโอที่พักหลังกลายเป็นแบ็กซ้ายถาวรถูกโยกกลับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กอีกครั้ง ส่วนริโก้ ลุอิสเล่นแบ็กขวาซ้ายแต่ขยับช่วยแดนกลางเมื่อทีมบิวอัพ แมนซิตี้โดนเจาะทะลุแนวรับหลายครั้ง โดยเฉพาะประตูแรกในช่วงต้นเกมของคริสตัลพาเลซเกิดจากวิลฮิลแทงให้มุนยอสเอาชนะริโก้ ลุอิสยิงผ่านมือออเตกาเข้าไป การขาดหายไปของโรดี้และมาโตโควาซิชยิ่งทำให้มีปัญหาหนักขึ้น และเป๊ปเองต้องค้นหาระบบที่จะปกป้องแนวรับของเขาให้ได้หากไม่มีรูเบน ดิอาสเชื่อว่าแมนซิตี้คงเสียประตูไปเยอะกว่านี้และอาจแพ้ไปแล้ว ประเด็นต่อมาความรู้สึกผสมปนเปของริโก้ ลูอิส ริโก้ ลูอิสเป็นผู้เซฟแต้มให้กับแมนซิตี้หลังทำประตูตีเสมอ 2-2 ซึ่งดาวรุ่งรายนี้ชอบทำประตูใส่คริสตัลพาเลซด้วย ทั้ง 3 ประตูใน premierleague ของริโก้ ลูอิสมาจากเกมที่พบกับคริสตัลพาเลซทั้งหมด หลังยิงได้ทั้งเหย้าและเยือนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามริโก้ ลูอิสก็ทำให้ทีมของเขาเสี่ยงที่จะแพ้หลังโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงในช่วงท้ายเกมตอนที่ทีมกำลังโหมบุกเอาประตูแซงนำถึงกระนั้นริโก้ ลูอิสกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 2 เท่านั้นที่ยิงประตูและโดนไล่ออกในเกมเดียวกันของศึก premierleague ให้กับแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กูเดลล่าต่อจากราฮิม สเตอร์ลิงที่พบกับบอร์นมัธในปี 2017 ประเด็นต่อมาคายวอลเกอร์ฟอร์มเก่าๆหายไปไหนหมด เกิดอะไรขึ้นกับคายวอลเกอร์แบ็คขวาที่ฟอร์มคงเส้นคงวาที่สุดคนหนึ่งกับทั้งสโมสรและทีมชาติตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 หลังจากการแข่งขันยูโรที่ผ่านมาวอลเกอร์ก็กลายเป็นคนละคนไปเลย ความเร็วที่เคยเป็นจุดเด่นลดลงอย่างฮวบฮาบอย่างน่าใจหาย เป็นอีกครั้งที่เขาโดนแนวรุกคู่แข่งเลี้ยงกินตัวไปได้ง่ายๆ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะโดนริโก้ ลูอิสแย่งตำแหน่งไปตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นแม้กระทั่งหายเจ็บกลับมาก็ยังเบียดแย่งตำแหน่งกับรุ่นน้องไม่ได้ ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นมายังไม่เห็นเกมไหนเลยที่วอลเกอร์เด่นจนทำให้เราพูดถึง และด้วยวัย 34 ปีเป๊ปคงต้องหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาแข่งขันกับริโก้ ลูอิสแล้ว และมากันที่ประเด็นสุดท้ายแมนซิตี้ทำแต้มหล่นอีกแล้ว ผลเสมอของแมนซิตี้ในเกมนี้ทำให้พวกเขาเก็บได้เพียง 4 แต้มจาก 18 แต้มเต็มหลังสุดหลังจากที่ทำแต้มหลุดมือไปอีกหนึ่งเกม ที่น่าตกใจคือทีมของกัวเดลล่าชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้นจาก 9 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ นั่นก็คือการชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ในแมตช์เมื่อกลางสัปดาห์ จากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้แมนซิตี้ยังอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนนมีเพียง 27 คะแนนจาก 15 เกม ตามหลังจากฝูงอย่างลิเวอร์พูลที่แข่งน้อยกว่า 1 นัดถึง 8 แต้ม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ